ครับสวัสดีครับผมชื่อนายอุดมขนุนก้อนนะครับชื่อเล่นว่าน้อยนะครับจบการศึกษานะครับนิติศาสตร์บัณฑิตและรัฐประศาสนศาสตร์ บัณฑิตนะครับในพื้นที่ทำการเกษตรผสมผสานนะครับประกอบไปด้วยนะครับ นาข้าวจำนวนเจ็ดไร่ไม้ผลจำนวนสองไร่พืชผักสวนครัวสองไร่บ่อปลาจำนวนสี่บ่อประมาณสองไร่เป็นกิจกรรมที่ใช้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานครับแนวคิดนะครับของตัวกับผมเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานแนวคิดผมนะครับได้วางนะครับระบบพื้นที่ซึ่งจะใช้ประโยชน์นะให้มากที่สุดคิดถึงเรื่องของการเกื้อกูลกันอันดับแรกของการเกษตรประกอบไปด้วยนะครับน้ำและพื้นที่การใช้น้ำนะครับผมจะใช้น้ำจากคลองสาธารณะโดยนะครับลำเลียงขึ้นเข้ามาสู่บ่อกักเก็บขนาดใหญ่ซึ่งใช้การทำการเกษตรในพื้นที่ทั้งหมดสิบห้าไร่นะครับ นำไปเลี้ยงปลา จำนวนสามบ่อหลังจากที่นำน้ำไปเลี้ยงในบ่อปลาแล้วนะครับน้ำที่เหลือจากบ่อปลาจะถูก ลำเลียงไปยังสวนผักปลูกพืชผักสวนครัวคุณค่าของน้ำที่ไปจากบ่อนะครับ สามารถที่จะไปให้แร่ธาตุกับพืชผัก สวนครัวได้เป็นอย่างดีนะครับลดต้นทุนเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ย ในพืชผักสวนครัว ส่วนการทำนาเราปลูกข้าวแบบ ปลอดภัยโดยการ หมักฟางข้าวปลูกพืช เพื่อปรับปรุงดินนำฟางที่ได้จากการปลูกข้าวมาทำปุ๋ยหมักมาทำพืชมาทำคุมดินให้กับพืชผักสวนครัวถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนเศษผักที่เหลือก็สามารถทำมาหมักเป็นปุ๋ยทำให้เกิดประโยชน์ใช้ได้ทั้งไม้ผลและก็พืชผักการทำเกษตรผสมผสานของผมนะครับทำให้เกิดรายได้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับรายได้รายวันเกิดจากนะครับ การปลูกพืชผักนะครับสวนครัวนะครับในพื้นที่ สองไร่และก็รอบๆนะครับบ่อปลานะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ กะเพรา โหระพานะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ ซึ่ง ส่วนรายได้ประจำสัปดาห์นะครับประกอบไปด้วย การขายนะครับมะพร้าวกล้วยรายได้รายเดือนนะครับประกอบไปด้วยนะครับรายได้จากการเลี้ยงปลาทุกๆสามเดือนจะมีการขายปลาที่เลี้ยงไว้ในจำนวน สามบ่อหมุนเวียนกันไปรายได้จาก กบนะครับซึ่งมีการเลี้ยงไว้บนบ่อปลาจำนวนสิบกระชังสามารถขายได้ทุกเดือนโดยหมุนเวียนกันในแต่ละกระชังรายได้จากการขายมะพร้าวกะทินะครับซึ่งใช้ในการเอาไปประกอบอาหารก็เป็นรายได้รายเดือนนะครับรายได้ในส่วนนี้นะครับเป็นรายได้หลักของแต่ละเดือนจะเอามาไว้ในการลงทุนในเดือนต่อๆไปรายได้รายปีประกอบไปด้วยนะครับรายได้จากการปลูกข้าวในพื้นที่เจ็ดไร่ปีหนึ่ง จะสามารถปลูกได้สองรอบผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถังต่อไร่นะครับ รายได้อีกประการหนึ่งนะครับคือรายได้จากนะครับไม้ผล ได้แก่มะม่วงซึ่ง ปลูกไว้ในพื้นที่นะครับประมาณร้อยกว่าต้นเศษนะครับก็มีนะครับอย่างอื่นอีกนะครับเช่นกระท้อนขนุนสาเกสะเดาเป็นไม้หลักนะครับซึ่งมีรายได้ประจำปีสามารถเก็บรายได้ทุกปีและก็บางปีก็ให้ผลผลิตสูงราคาดีบทบาทหน้าที่นะครับที่ผมนะครับมีส่วนกับชุมชนได้เป็นผู้นำชุมชนในระดับหมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ดูแลนะครับปกครองครัวเรือนทั้งหมดหนึ่งร้อย เก้าครัวเรือนนะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นอกม.ประจำหมู่บ้านเป็นประธานอกม.ในระดับตำบลเป็นประธานอกม.ในระดับอำเภอรองประธานอกม.ในระดับจังหวัดเป็นตัวแทนอาสาสมัครพัฒนาที่ดินเป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำ ของตำบลหน้าไม้เป็นประธานนาแปลงใหญ่ระดับตำบลเป็นประธานนะครับวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวปลอดภัยของตำบลหน้าไม้และก็มีส่วนร่วมนะครับในการประสานงานกับกลุ่ม องค์กรนะครับภาคการเกษตรของ พื้นที่ ในระดับตำบลก็มีส่วนที่จะช่วยในการพัฒนาภาคการเกษตรของตำบลหน้าไม้เป็นวิทยากรของชุมชนที่ให้ความรู้กับยุวเกษตรของโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ครับ ก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่ ทำกับชุมชนครับ